คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองปลอดภัยมั่นใจสนใจเติมแพ็กเกจไหนสอบถามเพิ่มเติมที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละคร TS ครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ทางระบบได้แจกฟรีนะดังนั้นเนี่ยก็เลยรีบมาทำคลิปนี้บอกทุกท่านครับผมว่าตัวละครตัวนี้ใช้งานยังไงอัพ skill แบบไหนนะครับและไปที่ไหนได้บ้างครับผมมาแบบละเอียดเลยนะดังนั้นตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เรียกว่าโกงและควรจะทำขึ้นมาทุก ID ครับตัวละครที่ผมพูดถึงนะครับผมก็คือตัวละครของ โนโนมินั่นเองครับผมโนโนมิจะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับนี่เลย โนโนมิไม่สามารถจะเปิดกาชาได้นะครับผมย้ำนะว่าไม่สามารถที่จะเปิดกาชาได้วิธีการได้ตัวละครโนโนมิครับผมต้องมีทางเดียวเท่านั้นก็คือทางการทำ quest ภารกิจแนะนำนะครับผมตรงส่วนนี้เลยครับทำจะใช้เวลาทั้งหมด5วันครับผมจะได้ตัวโนโนมิมาใช้นะครับส่วนวันที่6วันที่7ขึ้นมาตรงส่วนนี้เราจะได้ในส่วนของของอัพ skill ของโนโนมิครับผมเพิ่มเติมขึ้นมาดังนั้นทางระบบก็เรียกว่าออกมานี่คือปั้นโนโนมิออกมาสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับโดยหลักๆแล้วเขาจะให้เศษโนโนมิเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆเราสามารถที่จะวันที่5เนี่ยพอปลดล็อกออกมาปุ๊บเราจะสามารถดันโนโนมิครับผมขึ้น3ดาวได้ทันทีเลยนะครับ โอเคนะครับ การใช้งานของโนโนมิครับโนโนมิเป็นตัวละครที่สามารถจะเอาไปลุยในส่วนของภารกิจทั่วไปได้นะครับผมและ arena ก็ไปได้ครับผมและแน่นอนครับผมคำขอพิเศษครับโนโนมิก็ไปได้เช่นเดียวกัน ก็เรียกว่า พุ่งตรงนะ ทำน้องมาเนี่ยคือคุ้มสุดขีดเลยครับผมดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้ปลดล็อกมาเมื่อไหร่แนะนำให้อัพเลยนะครับผมเพราะว่าถือว่าโหดจริงอะไรจริงเลยครับตัวของโนโนมินะครับ มาดูดีกว่าว่าโหดอย่างนี้ทำไมถึงโหดขนาดนี้ดีกว่า มาดูในส่วนของ skill พื้นฐานของโนโนมิกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยข้อมูลพื้นฐานโนโนมิเป็นตัวสายยืนแนวหลังประเภทการโจมตีประเภทกระสุนเจาะเกราะสีเหลืองครับประเภทป้องกันนะครับผมก็คือเกราะเบาสีแดงครับ EX skill ของโนโนมิเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าขี้โกงเลยก็ได้นะทำไมถึงขี้โกงก็คือ1คือค่า cost ถือว่าถูกมากครับผมกับผลที่ออกตามมานะครับสร้างความเสียหาย 497% นะครับผมของค่าพลังโจมตีและการโจมตีใส่ศัตรูในทรงกลวยครับต้องบอกว่าระยะการโจมตีของโนโนมิกว้างครับผมกว้างและก็ไกลมากๆนะครับผมเรียกว่าพอๆกับฮีนะเลยก็ได้นะครับและก็ค่าคอร์สก็ถูกกว่าด้วยนะดังนั้นต้องบอกว่าโนโนมิเนี่ยถือว่า ค่าคอร์สขนาดนี้ผลมาขนาดนี้คือคุ้มแน่นอนนะครับโจมตีได้ทั้งรุนแรงและก็กว้างและก็ไกลมากครับ skill พื้นฐานครับผมเพิ่มค่าโจมตีครับผม 24% ทุก 30 วิเป็นเวลา 20 วินะครับ ก็หลักๆง่ายๆครับผมก็คือเป็น skill เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมเอาประมาณนี้เลยนะ และถัดมานะครับผมก็คือเพิ่มอัตราความเสียหาย critical ครับผมโจมตีแรงนะครับผมโจมตีแรงแล้วก็เพิ่มความเสียหายด้าน critical ด้วยเรียกว่าขี้โกงมากครับผมดังนั้นเนี่ยโนมิเนี่ย อันไหนก็ถือว่าโหดทั้งนั้นนะครับ skill รองครับผมเพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมอีก 7.1% ของค่าพลังโจมตีเมื่อเป็นเป้าหมายขนาดใหญ่เอาไปยิงบอสก็ได้ครับผมเรียกว่า raid มาเนี่ยโนโนมิก็ไปได้นะเรียกว่าโหแม่งโคตรเก่งเลยครับ คือลงด่านทั่วไปก็ได้ลง arena ก็ได้นะครับผมและก็ลงด่านคำขอพิเศษได้ด้วยและยังสามารถลง raid บอสอีกต่างหากครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เรียกว่าไม่ปั้นไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนแนวทางการอัพ skill นะครับผมของโนโนมินะอย่างแรกเลยครับผมสิ่งที่ดีที่สุดของโนมิครับผมก็คือในส่วนของ EX skill นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะ EX skill ของโนมิเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าขี้โกงมากครับผมเพราะว่ากว้างและก็ไกลมากๆนะครับค่าคอร์สก็ถูกด้วยนะครับถ้าเทียบกับผลเอฟเฟกที่ได้มาแล้วดังนั้นจัดไปได้เลยครับถัดมาครับผมก็คือ skill พื้นฐานครับผมของโนมิครับผมเอาโจมตีไว้ก่อนครับผมอัพไว้เลยนะครับผมและก็ถัดมาก็คือในส่วนของ skill ติดตัวนะครับผมมีแต่ความเสียหายทั้งนั้นนะครับผมก็คือเพิ่ม damage นะแล้วก็เพิ่มเติม damage สายคริต่างหากครับผมและก็ต่อด้วยในส่วนของ skill รองครับผมที่เอาไว้ยิงบอสนะครับดังนั้นโนโนมิเลยต้องบอกเลยว่า3อย่างนี้อัพได้อัพไปเลยนะครับนี่คือแนวทางการใช้งานของโนโนมิครับเดี๋ยวเรามาลองดูการใช้งานจริงดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมโนโนมิเนี่ยบางครั้งเนี่ย ถ้าไปตอนตี raid บอสนะครับผมตอนตี raid บอสเนี่ยมันจะส่งผลบางอย่างด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูครับผมในส่วนของการใช้งานโนโนมินะครับ โอเคอันนี้คือทีมเหลืองครับผมได้ทำการปั้นโนโนมิมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาลองเล่นดูดีกว่านะครับ ปล่อย auto เลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าถือว่าฉลาดถึงระดับหนึ่งเลย นะครับ
指示に従う。
โนโนมิถึงแม้ในฉากนี้จะไม่ถนัดแต่ยังไงก็ยังถือเป็นตัวละครขี้โกงเอาหน้าลงอยู่ดีนะครับ ตัวด่านนี้คือด่านปกป้องฐานศัตรูจะออกมาเยอะมากๆนะครับผมศัตรูจะออกมาเยอะมากๆเลยดังนั้นเนี่ยตัวละครที่จะใช้งานได้ครับผมก็คือตัวละครสาย AOE ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ นะ ตัวของฮิบิกิอาจจะดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะแต่ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเป็นพวกสายโจมตีวงกว้างครับดังนั้นที่คือค่อนข้างจะโอเคเลย เนี่ยศัตรูออกมาเยอะแล้วนะครับ พอเยอะขึ้นมาปุ๊บนะครับผมโนโนมิกว้างมากครับผมกว้างมากๆเลย เนี่ย
お仕置きの時間
และก็ยิงกระจายเลยครับผม
です。支援射撃開始。
และโนโนมิเนี่ยเวลาครั้งเนี่ยเวลากวาดขึ้นมาไปตี raid บอสขึ้นมาเนี่ยเขาจะหันซ้ายหันขวานะครับผมการโจมตีของโนโนมิก็เลยกลายเป็นว่าโดนบอส2เท่าเรียกว่าบางครั้งเนี่ยแรงมากๆซะด้วยซ้ำนะครับผม อย่างที่บอกนะว่าโนโนมิเนี่ยโจมตีบอสเนี่ยจะ เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นครับผมเวลาเป็นบอสขนาดใหญ่นะครับ เนี่ย
支援射撃開始。
เพิ่มโจมตีนะครับผมตรงส่วนนี้
力を感じる。先生の痛い
โนโนมิมาแล้วครับผมปึ๊บกวาดเรียบ
お仕置きの時間ですよ。
เรียบเลยครับ
支援射撃開始。
เรียกว่าปั้นมานี่ไม่เสียของเลยนะครับผมโนโนมิ
これでとどめだ。
นี่แหละครับผมคือโนโนมิเนี่ยสังเกตเลยนะบางครั้งเนี่ยเขายิงไปเขาจะกวาดซ้ายและกวาดขวาเป็นท่าไม้ตายใช่ไหมครับผมพอกวาดซ้ายกวาดขวาเป็นท่าไม้ตายขึ้นมาบางครั้งเนี่ยโนโนมิไปยืนชนหน้าอยู่หน้าบอสนะเพราะว่าบางครั้งบางตำแหน่งเนี่ยบอสมันตัวใหญ่ครับผมทำให้เป้าหมายของโนโนมิเนี่ยสามารถจะยิงคุ้มนะครับผมเพราะกวาดซ้ายกวาดขวาทีเดียวเนี่ยบอสเอาอ้วกแตกเลยนะครับ เรียกว่าปั้นมาสบายใจได้เลยครับผมตัวของโนโนมินะครับแนะนำให้รีบปั้นขึ้นมาเลยนะ skill ที่ใช้ครับผมจะเป็น skill ของสายของ พวกสายของอาบิดอสนะครับซึ่งสมุด skill ตรงส่วนนี้เนี่ยจะได้มาค่อนข้างจะเยอะนะบางครั้งก็เลยเผลอไปอัพให้ตัวของตัวชิโรโกะหรือตัวของเซนิก้านะครับผมหรือตัวของโนโซมิไปบ้างบางส่วนแนะนำให้พยายามให้มาอัพของตัวโนโนมิก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาอัพตัวละครอื่นตามมานะครับ
猫先生、さまざまな授業や。
นะ นะครับผมก็ลองไปปั้นดูได้เลยครับผมรับประกันนะว่าโหดและก็ใช้ยาวได้เลยครับสังเกตเลยว่าเมื่อกี้ก็ใช้ไปในส่วนละ ทีนี้ทำไมโนโนมิครับผมถึงเอาไปลง arena ได้ล่ะ หลักๆครับผมสังเกตเลยว่าวงโจมตีของโนโนมิจะกว้างมากด้วยผลของ E skill ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไปโดนชุนครับผมที่อยู่ข้างหลังขึ้นมาซึ่งทำให้ชุนเนี่ยอาจจะเรียกว่าตายได้เลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับผมโนโนมิมี skill พื้นฐานโจมตีนะครับผมกับ critical ด้วยดังนั้นชุนที่อยู่ข้างหลังก็อาจจะลุกหลงด้วยและยังไม่พอครับผมต่อให้ชุนไม่ตายบังเกอร์ที่มีอยู่ด้านหลังนี่ก็เรียกว่าจะแทบจะแตกหมดเลยนะเพราะว่าโนโนมินี่คือยิงทีเดียวเนี่ยมันกว้างมากและมันไกลมากบังเกอร์ฝ่ายตรงข้ามนี่ถือว่าอาจจะพังแตกไปได้หมดเลยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของโนมินะในการใช้งานนะครับผมทุกอย่างละ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ไงถ้าเกิดท่านไหนครับผมปลดล็อกมาแล้วอย่าลืมปั้นขึ้นมานะครับผมวันนี้ HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผมที่รับฟังจนจบนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ